ดื่มกาแฟลดโอกาสเป็นโรคเกาต์ สำหรับคนที่กลัวตัวเองจะเสี่ยงเป็นโรคเกาต์โดยเฉพาะผู้ที่มีอายุ 40 ปีขึ้นไป แนะนำให้ดื่มกาแฟประมาณ 2-3 แก้วต่อวันอย่างต่อเนื่อง เพราะผลการวิจัยจากสถาบันสุขภาพแห่งหนึ่งยืนยันแล้วว่า คาเฟอีนมีส่วนช่วยบรรเทาการอักเสบของข้อ เนื่องมาจากกรดยูริกที่เกินขนาดอย่างได้ผล และคนที่ดื่มกาแฟ 6 แก้วต่อวัน ก็จะช่วยลดความเสี่ยงเป็นโรคเกาต์ได้ถึง 60% สารสกัดคาเฟอีนที่มีอยู่ในกาแฟเป็นสิ่งที่หลายๆ คนคุ้นเคย และมีคุณประโยชน์ต่อร่างกายอย่างมากมาย ดังที่มีงานวิจัยต่างๆ ได้กล่าวไว้ การชงกาแฟดำสักแก้ว และให้ได้คุณประโยชน์สูงสุดกว่าที่กล่าวข้างต้น ถ้ามีส่วนผสมของสมุนไพรและสารสกัด ที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกายที่ปราศจากน้ำตาล ครีมเทียมหรือนม ที่ส่งผลเสียต่อสุขภาพ ซึ่งในปัจจุบันนี้มีคนจำนวนไม่น้อย ที่หันมาใส่ใจในการดื่มกาแฟดำผสมสมุนไพรและสารสกัด ที่ช่วยดูแลสุขภาพในด้านต่างๆ กาแฟแกรนคัดสรรสมุนไพรและสารสกัดเกรดพรีเมียม รวม 45 ชนิด ไม่มีน้ำตาล ไม่มีไขมันทรานส์ ไม่มีคอเลสเตอรอล กาแฟสายพันธุ์อาราบิก้าแท้ คุณภาพเกรด A ผสมผสานเข้ากับสมุนไพรและสารสกัดที่จำเป็นต่อร่างกาย ผสมผสานได้อย่างลงตัว ทำให้ได้รสชาติอร่อย หอม ดื่มง่าย กลมกล่อม มีประโยชน์ต่อร่างกาย ทั้งภายในและภายนอก เมื่อดื่มอย่างต่อเนื่อง ทำให้หลาย ๆ ท่านติดใจตั้งแต่แก้วแรกที่ได้ลิ้มลอง สามารถแลกเปลี่ยนประสบการณ์การดื่มกาแฟได้กับคนที่ส่งลิงก์นี้ให้กับคุณ หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมถึงคุณประโยชน์ของกาแฟในด้านอื่นได้ที่เบอร์โทรศัพท์และลิงก์ไลน์ใต้คลิปนี้เมื่อดูใน YouTube ขอให้มีสุขภาพดีครับ ขอบคุณที่ติดตามรับฟัง